สวัสดีค่ะ พบกับ มูฟ กับออนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กับอาจารย์ต่ายนะคะ อาจารย์ดาริกานะคะ วันนี้ค่ะอาจารย์ต่ายคะเราจะมาเช็คดวงชะตาของอีกสี่ราศีด้วยกัน วันนี้ก็จะมีพฤษภเมถุน กรกฎ แล้วก็สิงห์ ดวงของ ปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะราศีพฤษภเป็นอย่างไร
หกสิบสี่จะเป็นยังไงบ้าง
ชาวราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น่าจะลืมตาอ้าปากได้ดีขึ้น ได้ดีขึ้น
ค่ะ
จริงๆแล้วปีที่ผ่านมานะคะ ในปี หกสาม นะคะ เราราศีพฤษภอาจจะรู้สึกว่าทำอะไรมันไม่ค่อยคล่องตัว แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของวิธีคิดของตัวเองมันเหมือนมันไม่แตกฉาน อาจจะเป็นโควิดหรือเปล่าอะไรที่ผ่านมานะคะ
อืม
แต่พอเข้าสู่ปีหน้าเนี่ยหลายๆอย่างของคนราศีพฤษภเนี่ยเขาเรียกจะไบรท์ขึ้น
อ่า
จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของภาวะทางอารมณ์หนึ่ง
ค่ะ
ระบบการเงินคนราศีพฤษภนี่ถ้าเงินดีเงินโฟลว์สมองโปร่ง
อื
<laughs> ฉะนั้นการเงินการทองธุรกิจหรือคนที่กำลังจะเปลี่ยนงานหรือหางานนะคะ
ม ค่ะ
สามารถที่จะมีข่าวดีได้แต่ข่าวดีจะมาในช่วงประมาณหลัง
ค่ะ
quarter แรกไปแล้วนะ ต้องพ้นประมาณมีนาเมษาไปแล้วล่ะถึงจะมีการตอบโจทย์
ค่ะค่ะ
เพราะว่าจะมีการเริ่มต้นทำอะไรไปอย่างใหม่ๆ โปรเจกต์ที่คุณคิดไว้หรือแผนที่คุณวางไว้เนี่ยจะตอบโจทย์ตัวเองนะคะ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะคนที่ทำงานทางด้านระบบพวก ไฟแนนซ์ การเงิน
อ่า
จะค่อนข้างเด่นของชาวราศีพฤษภนะคะ
ค่ะ
จะตอบโจทย์ได้ดีนะคะ แล้วก็ การลงทุนเพียงแต่การลงทุนยังห้ามอยู่ ยังยังไม่ไม่แนะนำนะคะ
ค่ะ
น่าจะเป็นลักษณะของคนที่ทำอยู่แล้วจะเปลี่ยนไปในทิศทางอื่น
ค่ะ
ในเชิงของ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะ ได้อยู่นะคะ
ค่ะ
แนวโน้มเนี่ยค่อนข้างดี จังหวะจะดี แต่ไม่ได้ดีแบบสุดๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปของชาวราศีทั้งปีเลยค่ะ
ค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่ต้องกังวลในทุกเรื่องด้วย
อ่า ค่ะ
นะคะ
นะก็ถือว่า
อืม
เปิดมาของพฤษภก็สามารถลืมตาอ้าปากได้ใจชื้นขึ้นมาได้แล้วนะคะ
อ่าใจชื้นขึ้นหน่อยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดี
อ่า
นะอ่ะราศีต่อไปค่ะเมถุนค่ะเมถุนจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เมถุนค่ะ ปีหน้า สองห้าหกสี่ โอเค สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย เออ พูดตรงๆว่าชีวิตของเขาเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับราศีอื่น พี่รู้สึกว่าเขาน่าจะชิลกว่าคนอื่นนะคะ
อ๋อ
ในช่วงปีหน้าเนี่ย ใครก็ตามที่อาจจะทำอะไรอยู่ไว้เป็นธุรกิจหรือตัวเองการใช้ชีวิตนะคะ
ค่ะ
ยังคงดีต่อเนื่อง
อ๋อ
ไปเรื่อยๆ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ดี แต่ถ้าคุณมองว่าตัวเองไม่ดี ถ้าเทียบกับคนอื่นนะคุณดีกว่าคนอื่นเยอะนะคะ แล้วก็จังหวะดี การงานดีไปได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ลักษณะงานทั่วไปเนี่ย ธุรกิจของคนเมถุนจะเป็นอะไรที่เหมือน สองเวอร์ชันบางคนอาจจะชอบของสวยงามแต่บางคนอาจจะชอบของที่มันเป็นแบบ
ค่ะ
เอ่อ unique อ่ะเป็นเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างคนต่างทำต่างคนต่างทำธุรกิจที่ไม่เหมือนกันแต่ไปได้ดีเหมือนกัน
Antique อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
อ่านะคะและธุรกิจของคนเอ่อชาวเมถุนเนี่ยพี่มองว่าเมถุนสำหรับคนที่เป็นนักแสดงหรือใครที่เป็นพิธีกรหรือใครที่ใช้ในเรื่องของการใช้คำพูด
ค่ะ
ปีหน้าจะเด่น
อืม
ต้องไปดูว่าใครบ้างนะปีหน้าจะเด่นคืองานจะเข้าเยอะหรืออาจจะเรียกว่าไปเป็น speaker เป็นวิทยากรพวกนี้จะดีเพราะว่างานประเภทการได้ใช้
อ่า ค่ะ
ความคิดของตัวเองความรู้ความสามารถในระดับสูงนะคนที่เป็นวิทยากรนะชาวราศีเมถุนนะงานจะเข้าเยอะพวกโค้ชพวกนี้งานจะดีเด่น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หรือใครที่มองว่าฉันจะไปเรียนหรือทำอะไรดีอยากให้เรียนเรื่องนี้ค่ะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าด้วยตัวของเขาเองจะเป็นคนที่เก็บข้อมูล
ค่ะ
เป็นคนที่รู้จักใฝ่หาหาข้อมูลแล้วก็เป็นคนฉลาดฉะนั้นดวงนี้เป็นดวง
อืม
consult
อ๋อ
นะถึงเหมือนเป็นดวงครูบาอาจารย์นะ
ค่ะ
ก็เลยไปได้เรื่อยๆผลักดันตัวเองไปได้ดีนะคะฉะนั้นราศีเมถุนปีหน้านะคะไม่ห่วงเลยค่ะทำได้ไม่ว่ายากลำบากอะไรคุณผ่านได้ตลอดโชคดีที่สุดเลย
อืม อ่า เนาะถือว่าแบบราศีนี้ชิลมากเลยนะ
ดีดี
นะที่ผ่านมาเนี่ยสี่ห้าราศีเนี่ยอันนี้ดู
ดูดีนะดูดีอ่า
ชิลมากอ่า ก็ถือว่า นะเป็น guideline ของชีวิตของเมถุนอ่ามาราศีต่อไปกรกฎค่ะ
อ่ะ ค่ะ ราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะโอ้โหปีหน้านี่สำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยน่าจะดีในเรื่องของ ของเก่าเช่น เอ่อเคยทำเอ่อวางแผนอะไรไว้แล้วมันยังไม่งอก
ค่ะ อ่า
หรือปูอะไรไว้เหมือนหว่านพืชไปแล้วรอผล ปีหน้าเป็นปีที่ผลงอก หรือของที่เหมือนตามมาตลอดทำมาตลอดแต่ว่ายังไม่ได้สักทีปีหน้าเป็นปีที่เตรียมตัวเลยค่ะว่าจะเกิดผลแล้วจะงอกแล้วงอกแล้วไปทำต่อยอดได้ด้วยฉะนั้นของชาวราศีกรกฎจึงออกมาค่อนข้างดี
อืม ค่ะ อ่า อืม
แต่ให้ให้กลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองทำไว้แล้วแล้วพัฒนาต่อ
ค่ะ อ่าคือต่อยอดจากสิ่งที่ทำมา
ใช่ต่อยอด ใช่ค่ะ
แล้วมันจะเกิดผลได้ดีมากยิ่งขึ้น
ดีมากกว่าเดิมนะคะเพราะว่าเหมือนกับแต่ถ้าใครที่ทำใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนเพิ่งปูใหม่
อืม ค่ะ
ก็จะเสียเวลาไปอีกแต่กรกฎปีหน้าจะเป็นปีของการเสียเวลาไปแล้วแต่เวลานั้นจะถูกดึงกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองฉะนั้นในทุกๆเรื่องในเรื่องของที่คุณทำไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทอะไรก็แล้วแต่นะเพราะโดยภาพรวมเนี่ยพี่ว่าดีถึง
อืม ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะนะหว่านพืชแล้วได้ผล
อ่า เพราะฉะนั้นอย่าท้อต้องทำต่อไป
อย่าท้อทำต่อเลยแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยของชาวราศีกรกฎจะดีในเรื่องของ
ค่ะ
partner ช่วยเหลือเกื้อกูลกันผู้อุปถัมภ์ดี
อ่า อ่า
เขาเรียกมีคนลงทุนให้ด้วย อ่
อ๋อ
อันนี้ดี
มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู
ฉะนั้นธุรกิจ แสดงว่าธุรกิจของคนกรกฎปีหน้าเนี่ยเรียกว่ามีคนส่งเสริม
ค่ะ
เหมือนกับว่าคุณรู้แล้วตัวเนี้ยคุณจะได้แล้ว คุณนำไป present ปุ๊บ มีคนให้การยอมรับ
อ่า
ให้การ support ที่ดีมากนะคะ ดีกับตัวเองมากๆ แล้วก็ดีกับกลุ่มด้วย ทีมเวิร์กดี
อืม
ดีมากนะ การเงินก็ flow สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ คุณอาจจะเคยฝันว่าอยากจะเข้าองค์กรไหน
อืม
เตรียมตัวติวตัวเองค่ะ เพราะมีสิทธิ์ได้อ่า
อ่า
ถือว่าเป็น hint กันเนาะ เพราะนั้นแสดงว่าความสำเร็จที่เกิดจากสิ่งเก่าๆอ่ะ มันจะกลับมา แสดงว่าใจบางคนแบบสอบแล้วสอบอีกไม่ผ่านสักทีรอบนี้ผ่านแน่นอนเลย
อ่า อ่าต้องไม่ท้อ
ต้องไม่ท้อ
ต้องมีกำลังใจฮึดสู้แล้วจะประสบความสำเร็จอ่า
ถูกค่ะ เย่ <laughs> มากดีมาก
<laughs> ราศีสุดท้ายของ อี พี นี้เมื่อกี้
ค่ะ
พฤษภเมถุนกรกฎแล้วก็มาที่สิงห์อ่าชาวราศีสิงห์ในปี
สิงห์โอเคค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
จะเป็นยังไงนะคะ
ชาวราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถ้าพี่มองจากปีหน้าเนี่ย ปีหน้าราศีสิงห์ถือว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ชิลมาก แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะคะ ในปีที่ผ่านมาตรงเนี้ยในช่วงปี หกสี่ หกสาม ที่ผ่านไปแล้วเนี่ย ก็ถือว่าผ่านไปได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้ไม่ไม่ได้ราบรื่นมา
ค่ะ
แต่ปีหน้าเนี่ยการราบรื่นของดวงของชาวราศีสิงห์จะค่อยๆดีขึ้น
อ่า
โดยเฉพาะระบบการเงิน
ค่ะ
แล้วก็คนที่ทำธุรกิจเป็นเรื่องของการค้า การค้าการลงทุนของชาวราศีสิงห์นะคะจะเด่น อ่ามันไปมันไปโชว์ในเรื่องของการค้าการลงทุนหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องระบบการเงิน
อืม ค่ะ
นะการเงินได้นะคะ แล้วก็ธุรกิจที่เขาเรียกว่าพึ่งตนเองไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่แบบ independent อ่ะ
ค่ะ
มันเป็นงานที่เรียกว่า ธุรกิจที่ เหมือนพ่อค้าทั่วไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรพ่อค้าทั่วไป ธุรกิจการค้าทุกชนิด
ค่ะ
ที่ไม่ใช่เป็นหุ้นส่วน
ค่ะ
ของชาวราศีสิงห์ จะโฟลว์มาก
ธุรกิจส่วนตัวของตัวเองเกี่ยวกับการค้าขายอ่า
อ่ะส่วนตัว ใช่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  ขออภัยบางทีอาจารย์ก็นึกคำพูดไม่ออกนะคะเอ่อธุรกิจส่วนตัวที่เป็นตรงนี้ค่ะถูกต้องแล้วก็สิ่งที่คุณลงไว้แล้วก็ตอบโจทย์ด้วยแล้วก็จะลงทุนใหม่ก็สามารถทำได้
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ชาวราศีสิงห์เนี่ย เนื่องจากเป็นคนที่หนึ่งอึดอดทนมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรเนี่ยทำจริงนะคะแล้วก็ธุรกิจตรงเนี้ยจะทำให้คุณเป็นคนที่ทำแล้วคุณจะผลักดันตัวเองค่อนข้างดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะทำต่อเนื่อง เอ่อได้ดั่งใจสมความปรารถนานะคะแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวกับตัวที่จะเด่นมากที่สุดคือของสวยงาม
อืม
พี่ก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงจะปกติทางชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องทำแบบของโปรเจกต์ใหญ่ๆนะ
อ๋อ อ๋อ
เอ่อแต่รอบนี้ธุรกิจสวยงามของชาวราศีสิงห์จะให้คุณ
อ๋อ
อ่าให้คุณมากของสวยงามมีอะไรบ้างเสื้อผ้าหน้าผมได้หมดหรือ
โอ้โห
เป็นคนที่แนะนำอ่าแนะนำเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยราศีสิงห์หากินได้เลยนะคะ
เครื่องประดับอ่า ค่ะ อืม โอ้โหวันนี้นะคะหมดไปแล้วอีกสี่ราศีถ้าใครอยากจะดูเจาะจงเป็นของตัวเองเนี่ยก็ต้องมาหาอาจารย์ต่ายที่ตลาดบองมาเช่นะคะสามารถมาได้ค่ะหรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามอาจารย์ต่ายได้แต่วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ต่ายมากๆค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะเรามาดูกันต่อไปว่าอีกสี่ราศี องค์ประกอบโดยรวมของปีหน้าของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแต่ที่สำคัญเลยนะคะชม มูฟ กับออนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ มูฟ กับออนด้วยวันนี้ลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ